สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ top สุดของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล ขับ สี่ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยกว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็น full option เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ ได้เกียร์ออโต้ ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ มีบลูทูธด้วยนะคะ จอ Navigator กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ คนซื้อของเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ ข้างหลังกว้างนะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ได้รถสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ top สุดนะคะ top สุดจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะใหม่เอี่ยมเลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วีเทค ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถสภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ